ผมก็เป็นเป็นกลางวันนี่ล่ะคือมันมาเอิ่นอย่างนี้นะ
อืม
วันศีลใหญ่นี่
นี่นะ แต่ว่ามันก็เงียบแล้วล่ะ
สวดมนต์ไปดีๆเนี่ยสวดธรรมจักรอีก มันพวกมนต์ดำมาบอกว่าคนขิ้งผมลุก
อืม
คือกุดผมสิปีนเอาผมว่าผมก็อันนี้เอาเอาลงไปสนอก
อืม
พวกขี้บาปไงผมว่า
<laughs>
สูบ่ไปเกิดไปขานหยังเลยว่าบวชเป็นเจ้าอาวาสซื่อๆตัวนี่สูเนี่ยสนอกเงียบไป
แล้วที่นี่เราไปเทรอบมึงมันเป็นอะไร
ผมก็ว่า นั่นล่ะ นั่นล่ะเดี๋ยวก็อันนั้นผมก็เสืออยู่ดอกเห็นเพิ่นผู้เพิ่นนี่เพิ่นเที่ยง เพิ่นน่ะเพิ่นไปเว้าสู่
เมื่อผมเสียอยู่ปูผมได้ก้อนหินไปเงียบเลย
สู่ สู่สู่ฟัง
เมื่อวานก็เป็น เมื่อวานผมก็เป็น
มัน
แต่นี่มาแล้วทีนึง
ก็ได้เห็นเล่าแล้วไปเว้าให้ฟังแล้วก็เลยอันนั้นก็
ได้ได้ก้อนหินไปบ่ครับอาจารย์
เออหลวงปู่เพิ่นเสกก้อนหินให้
นี่เด้เพิ่น เราเฮ็ดให้นะ
โอ้หลวงโอ้หลวงปู่เสกก้อนหินให้
เออเพิ่นเสกก้อนหินให้
นี่
เราเราเป็นจังไดอาจารย์
มันก็ดีมันก็เงียบเลย
เฮ็ดให้มันเงียบ
เอาไปไว้ไว้ตรงไหนครับ
ก็ว่างรอบกุฏิ
ขนาด ขนาดผีหัวโศกนี่
ออบ
ผีปงผีอยู่ในหัวโศกหัวหยังนี่ใจ
โอ้
แต่
ไอ้
กับผมก็บ่ได้ประมาท
หาย
แม่อีหลีเนาะ
หลวงปู่เนาะ
เอออันนี้ดีของเพิ่นอยู่ดีของปู่อยู่
ภาษาพอ เราก็เป็นอันนี้เนาะเราเป็นคนมัดมัดไว้ในห้องเลยเด้
ดีของเรา
อืม
ห้องห้องให้แต่หักบ่อยากเฮ็ดบาปนะอยากให้เขาไปเกิดดีๆนะ
อืม
ผมนะผม
ที่ได้ เทศยังไงไล่ออกนี่คืออย่าให้มากัด
ฮะ อันนั้นนั่นล่ะนี่ผมว่าผมบ่อยากทรมานสู้แต่ให้กูมัดบ่มึงฮู้บ่ว่ากูเป็นหยังเนี่ย
อืม
กูนี่ผ้าสมังกินผีได้มึงสู้
อ๋อ
อืม
ฮู้บ่ผมว่า
ผู้บอกข้าแต่นั้นกินผีบ่ว่าจี
อืออ๋อ ผ้าผ้าสมังกินผีได้กูเนี่ยสนอกแต่กูได้มัดสูเนี่ยสูบ่ได้ไปเกิดได้เนี่ยสนอก
ครับ
อ๋อ
ก็เงียบไปแล้วก็บัดผลสุดท้ายก็มาคือเก่าวันวันวันศีลแต่หากบ่เฮ็ดทุกมื้อดอก
คือว่าได้เฮ็ดหยัง
บ่บ่เฮ็ดหยัง
เพียงแค่เพียงแต่จะไม่หยอกคือ
นอนก็บ่มีฟันบ่มีหยังนอนหลับนี่นอนดีโพด
อืม
จำคนตาย
แล้วหยอกซื้อหยอก
อืม
วันนี้ยังเราหาล่ามาใกล้ไปเอาไปเลย
อืมสาธุสาธุเอาโยมคุยคุยกับอันนั้น
หินหิน แค่หิน ครับโอ้แค่หินโน
นี่คือตรงนี้ที่ผู้เป็นสางเหรียญสางหัว
โอ้ พ่อใหญ่
ดี
พ่อใหญ่แค่หินนี่ก็กันผีได้
ฮะ
เอา
กันแค่หินแห่นี่ก็กันผีได้
โอ้ก็สวดมนต์ใส่เว้ย
นั่นเหมือนกัน
คาถากันมันมีอยู่หั่น
สร้างเว้าเนาะ
พ่อใหญ่คือบ่บอกมนต์ให้เพิ่นไปสวดเองเลยครับ
ฮะ
บ่แม่นโอ้ยข้าจันมันก็เก่งไปเบิดที่เนาะโยม
คือบ่ให้มนต์เพิ่น
<laughs>
ข้าจันคำผู้บวชมันก็เป็นข้าจันโยมกับเขา
สวดอยู่ ผมก็สวดอยู่ผมสวดผมสวดชินบัญชรนะหลวง
มันบารมีไปบารมีมันเข้าใจ
ปู่ ผมก็สวด
มันมันบารมี
สมาธิอันนี้
คาถา
เป็นไขมันตัว
คาถาตัวเดียวกันแต่
อ๋อครับ
ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เออ
อ๋ออยู่ที่บารมี
ขึ้นอยู่กับบารมีไขมัน
เอา
อ๋อ
อย่างหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุน อ่าหลวงปู่คูณ คือกันนี่กันนี่หลวงปู่ลุหลวงปู่รุ่นเนี่ย
รุ่น <laughs> รุ่น
อ่ามันคนละอัน
แน่นอนของเราเนาะ
มันคนละอย่าง
อ๋อ
บารมีแต่ชาติปางก่อนไม่ใช่ว่าจะ หลวงปู่ให้อาตมาไปเดี๋ยวนี้คาถาสอดซ้อนบารมีไม่มีก็ไม่เกิด อ่าไม่เกิดไม่
เอาไปได้แต่บ่เกิดบารมี
ไม่เกิดบารมีสวดได้ก็ไม่มีผล
เอาคาถาไปแต่ว่าเสกนะมันบ่บ่ขึ้นเสกบ่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่ให้ให้โยมเขาเข้าใจแบบนั้น
อ๋อครับ
โยมจะมาอุปถากสร้างวัดเป็น สิบสร้างโบสถ์เป็นสิบหลัง ถ้าบุญบารมีไม่มีก็ไม่ได้
บารมีมัน เอาคาถาไปกับบ่ขังบ่ขึ้นบ่ขึ้นคือเก่า
บ่ บ่
อ๋อ
ปืนยิ่งก็
สอดคือเก่า
ทะลุ ปัดคือเก่า แม่นบ่หลวงปู่ ผมผมบอกถือว่า
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋ออุบารมีหลายเนาะ
อยู่ที่
ขึ้นอยู่กับ
นี่
บารมี
บารมี
บารมีหลายอีหลีเนาะเท่านี้
อืมโอ้ผู้
นี่บารมีหลาย
ผู้นี่บอกผู้ผู้สร้างเหรียญให้หลวงปู่
อะไร
เออคนนี้
อะไรนะ
เออเอาเฮ็ด
น่าบอก